ของเจ้านาคนะครับแล้วก็เป็นพี่นะครับของเจ้านาค ครับต่อจากพี่ป้านานี้นะครับขอให้ท่านได้เตรียมตัวไว้นะครับ คุณปู่อำนาจคุณย่าอุ้มพรมนวิวัฒนชัยนะครับให้ท่านได้เตรียมตัวไว้นะครับยังไม่ต้องลุกนะครับเดี๋ยวถามชุดนี้ก่อนนะครับให้ท่านได้เตรียมตัวไว้นะครับ
จะอะไรแนนจะอะไรจะเอาแบบเผลอๆหรืออะไร
ครับเดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับ
อะไรคือการที่กูจะถ่ายเลื่อน
ครับสำหรับคุณปู่อำนาจนะครับคุณย่าอุ้มพรมนวิวัฒนชัยนะครับเดี๋ยวให้จบชุดนี้ก่อนนะครับ
น้องแนนหันมาลูก
ครับรอสักรอสักครู่นะครับนั่งพักนะครับ
เดี๋ยวนะแนนแป๊บนึงนะ คุณจะถูกด้าน
มาสะบัดมือ
การโทษนะคะ มาน้องแนนมาลูก คุณจะถ่ายแนน
ทำไมเมื่อยจัง ไม่เหมือนอื่น อยู่ไม่เศร้าเลย ธรรมดาก็ต้องร้องไห้สิ ต้องร้องไห้สิไม่ร้อง ค่ะ
กรุณาสงบสักนิดนะครับ
นี่ถ้าไม่มีการไม่มีใครได้แล้วลูก
สงบหน่อยครับ
ตรงนี้นะคะหนึ่งสอง
มีก็ได้นะ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ทำไมแล้วแม่งยิ้มผิด
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ สามนาคืออะไร
ไปดูกล้อง
ชาวบ้านจะได้ขึ้นป่ะ
ว่าทำไมมือ
ชุดนะครับชุดต่อไปจากชุดนี้นะครับ คุณ
พวกเราก็ไม่ให้
อำนาจคุณเอื้อมพร